เจริญพร ญาติโยมทุกๆท่านวันนี้ พูดถึง เหตุผล จอมปลอม บ่อยครั้งที่เราตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง โดยอ้างเหตุผล เข้าข้างการกระทำของตัวเอง แล้วก็หลงเชื่อเหตุผลนั้น คิดว่าเป็นความจริง คือคิดไปเองว่าการมีเหตุผลเช่นนั้นทำให้ สิ่งนั้นถูกต้อง บ่อยครั้งเป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรม เป็นเรื่องที่ทำลาย ประโยชน์ของตนเองในระยะยาวด้วยซ้ำไป แต่เพราะเราเห็นแก่ความสุขความสบาย ชั่วครู่ชั่วยาม เราจึงปล่อยปละละเลย ทำตามเหตุผลเหล่านั้น เช่น มันควรจะตื่นแต่เช้าในการ ลุกมา ทำงาน อ่านหนังสือ เตรียมตัว แต่เพราะว่า เช้าวันนี้รู้สึกขี้เกียจไม่อยากตื่น ก็เลยมีเหตุผลดีๆว่า อีกสักครู่ก็ดีนะ ขอต่ออีกสักหน่อยนะ หรือคงไม่มีปัญหาอะไรหรอก แค่สายนิดเดียวเอง อะไรทำนองนี้ ซึ่งเหตุผลเหล่านั้นเป็นไปตามอารมณ์ เป็นไปตามความรู้สึกของเรา สุดท้ายเราอาจจะเสีย งาน เสียโอกาส หรืออาจจะเสียชื่อเสียง กลายเป็นคนที่ใครๆต่าง ตราหน้าว่าไม่รักษาเวลา ไม่ตรงต่อเวลา การที่ใช้ชีวิตไปตามเหตุผล แล้วก็เหตุผลนั้นเป็นเหตุผลจอมปลอม ไม่ใช่เหตุผลที่ ถูกต้องดีงาม แต่เป็นเหตุผลที่คล้อยตามอารมณ์ความรู้สึกตัวเอง คือตัดสินใจจะทำอะไรบางอย่าง เพราะว่ามีหลายๆคนเขาก็ทำกัน เหตุผลทำนองเนี้ย ว่าเอ้ยคนอื่นก็ทำไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย ก็เลย ทำตามความรู้สึกของตัวเอง หลายวันที่ผ่านมาก็มีโอกาสได้กลับไปบ้านนะ ไปเยี่ยม ผู้คนไปสัมผัสกับชีวิต ของชาวบ้านใกล้ชิดขึ้น ได้เห็นวิถีชีวิตของการ อยู่กับการพนัน อยู่กับ ยาเสพติด และมองว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องปกติ ใครๆเขาก็ทำกัน การดื่มเหล้าหรือการ เล่นการพนัน เป็นเรื่องไม่ได้ผิดอะไร ก็เป็นเหตุผลดีๆนะ เช่น ซื้อหวยทำให้รวย มันทำให้ได้ลุ้น เพราะคิดแบบนั้นก็เลย ใช้ชีวิต ไปกับหวย กับความเสี่ยง ซึ่ง ไม่ได้มีค่าตอบแทนเป็นชิ้นเป็นอัน กลายเป็นเอาชีวิตตัวเองไปฝากกับหวย หวังรวย จากการ เล่นหวย หรือต้องการความสุข จากการ เสพสุรา แล้วมีเหตุผลดีๆว่าเป็นการเข้าสังคม เป็นการคุยและสนุกสนาน หรืออาจจะช่วยกระตุ้นสุขภาพได้ ทำให้สุขภาพดี อย่างนี้เป็นต้น ซึ่ง เหตุผลต่างๆเนี้ยมัน เป็นเหตุผลจอมปลอมที่คล้อยตามความต้องการ คล้อยตามความอยากของตนเอง หรือคล้อยตามความเคยชิน เคยคิดยังไง เคยทำแบบไหน ก็ทำแบบนั้นซ้ำๆ และมีเหตุผลดีๆที่จะ ให้ตัวเองไม่รู้สึกผิด จนกระทั่งอาตมาเองเนี่ย พูดไม่ออกนะ ได้แต่สงสาร คือสงสารคนที่ยังหมกมุ่นอยู่กับอบายมุข เพราะเขาไม่ได้มองเห็นว่า เพราะการ ไปคลุกคลีกับอบายมุขนั่นแหละ ทำให้ชีวิตมัน ประสบความสำเร็จช้าลง มันเป็นตัวถ่วงดุลชีวิต ถ่วงไม่ให้ไปสู่ความเจริญได้เร็วขึ้น ทั้งๆที่เรื่องเหล่านี้ก็สร้างปัญหาให้กับชีวิต แต่ด้วยเหตุผลทำนองว่าถ้ามันไม่มากเกินไป มันคงไม่เสียหายหรอก เช่น เล่นหวยทำไมไม่มากเกินไปก็ไม่มีปัญหาหรอก ดื่มสุราไม่มากเกินไปมันคงไม่มีปัญหาหรอก นั่นก็เป็นเหตุผล ที่เข้ามาอ้างพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของตัวเอง แล้วลองมองดูนะว่า แต่ละเรื่องในชีวิตเราเราทำแบบนี้หรือเปล่า คืออ้างเหตุผลเพื่อ รองรับพฤติกรรมตัวเองหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย เรากำลังถูกเหตุผลนั้นมันหลอก เพราะเราเชื่อว่าเหตุผลนั้นเป็นข้อเท็จจริง เหตุผลเป็นเรื่องที่ฉันคิดขึ้นมาเอง แต่หารู้ไหมว่า เหตุผลนั้นเป็นเรื่องที่กิเลสมันกระตุ้นเรา ให้คิด เพื่อให้เรายังหมกมุ่น อยู่กับกิเลส เพื่อเราไม่เห็นโทษของการ มีกิเลส เพื่อให้เรา ยอมรับกับสิ่งนั้นได้ทั้งๆที่สิ่งนั้นมันผิด มันไม่ควร มันมีโทษ ซึ่งบางครั้งก็เห็นอยู่ แต่เพราะเหตุผลนั้น ทำให้ ลดความสำคัญ ของโทษที่เห็น มองว่าเป็นเรื่องเล็กๆ เป็นเรื่องไกลตัว เป็นเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นง่ายๆหรอก เช่น โอ้ย เล่นหวยมันคงไม่ได้จนปุ๊บปั๊บหรอก นั่นมันคนเล่นมัน ไม่รู้จักมันยับมันยังมากเกินไป อย่างเรา หลักร้อยหลักพันคงไม่เท่าไหร่หรอก แต่ไม่ได้มองย้อนกลับไปว่าที่ผ่านมาเล่นมาเท่าไหร่แล้ว กี่หมื่นกี่แสนบางคนกี่ล้านแล้ว ไม่ได้คิด มี ญาติโยมท่านหนึ่ง เล่าว่าเร็วๆนี้ เพิ่งถูกหวย ตั้งแปดหมื่น แต่มาเลยถามว่า ก่อนจะถูกหวยแปดหมื่นเนี่ย เสียมาเท่าไหร่แล้วเขาบอกไม่ต้องนับแล้วแหละ ไม่เคยนับ เห็นไหมโยม คือปิดหูปิดตาตัวเอง เหตุผลมันทำให้ไม่ได้สนใจความถูกต้อง ไม่สนใจข้อเท็จจริง ไม่สนใจที่จะใช้สติปัญญา ยิ่งหมกมุ่นยิ่งปัญญา ลดลง <laughs> ไม่อยากใช้คำว่าโง่นะ แต่มันเป็นแบบนั้นจริงๆ ยิ่งเรามีเหตุผลจอมปลอม เราเชื่อเหตุผลว่าเป็นข้อเท็จจริง สติปัญญาที่เคยมีก็หดหาย ความเคยชินในการคิดที่ลึกซึ้ง คิดแยกแยะ อะไรถูกอะไรผิด ก็เสื่อมถอยลงไป เริ่มยอมรับสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้นว่าเป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่มีประโยชน์ ปิดหูปิดตาตัวเอง หลอกลวงตัวเอง แถมไม่พอยังไปหลอกลวงคนอื่นให้หลงเชื่อตามอีก อย่างนี้เป็นต้น เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นจากการหลงเชื่อเหตุผลจอมปลอม ซึ่งบางทีเราก็เรียกเหตุผลจอมปลอมว่าข้ออ้าง การมีข้ออ้างดีๆอ่ะทำให้ชีวิตเราไม่ไปไหน ไม่เคลื่อนที่ไปข้างหน้า ไม่เคลื่อนที่ไปในทางที่ดีงาม เพราะนั้น ตั้งสติให้ดี จับตัวเองให้ไวว่า ขณะนี้เรากำลังอยากจะทำอะไร สิ่งนั้นมันดีงามหรือเปล่า สมควรหรือเปล่า ถ้ามันไม่สมควรก็หยุด อย่าไปสร้างเหตุผลขึ้นมารองรับ ก็รู้ทั้งรู้มันไม่ดีก็ ควรละ ควรเลิกซะ เท่านั้นเองชีวิตก็เจริญก้าวหน้าได้ แต่ถ้า ยังคงทำอยู่ สุดท้ายเหตุผลก็ตามมา ที่จะมาสนองตอบ ความอยากตรงนั้น เพื่อให้อย่างน้อยๆเราก็รู้สึกผิดน้อยลง อย่างน้อยๆเราก็จะได้ไม่ตระหนักรับรู้ว่าสิ่งนั้นมันผิดจริงๆสิ่งนั้นมันไม่ดีจริงๆมันมีโทษจริงๆอย่างนี้เป็นต้น นะวันนี้ก็คงจะฝากประมาณนี้นะ อย่าจมอยู่กับเหตุผลจอมปลอม ซึ่งมีแต่จะทำลายชีวิตของเรา ทำลายสังคม ทำลายผู้คน ขอเจริญพร